มาหาเก็บมะนาวกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูลูกที่มันโตๆเนาะ ที่นิ่มๆหน่อย เพราะว่าเขาจะ ก็เป็นเสียงของแม่ฮาวาเองนะคะฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังต้มยำเนาะ ต้มยำไก่ โอ้ที่แน่ๆที่แน่คือ เตาแก๊สต้องไปลองดูทีเมื่อวานก็ฝนสัตว์ จาก ต้นไม้นะคะ แล้วก็แสงสีฟ้าจากท้องฟ้า ก็มาเจอดอก พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็แม่วาพามา ชมมะนาวหน้าบ้านนะคะวันนี้ขอทำเป็นคลิปมาหาเก็บมะนาวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูลูกที่มันโตๆเนาะ ที่นิ่มๆหน่อย เพราะว่าเขาจะ ต้นนี้ผลผลิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะเห็นไหมคะ ก็น้องชายก็เก็บไป เก็บไปส่งไปตลาดบ้างเนาะเพราะว่ามันเป็น ต้นนี้ผลผลิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะเห็นไหมคะ ก็น้องชายก็เก็บไป เก็บไปส่งไปตลาดบ้างเนาะเพราะว่ามันเป็นเยอะอยู่นะคะแต่ว่า คงต้อง มันต้องเลือกหน่อย เพราะว่าถ้าเก็บถ้ามันไม่นิ่มแล้วมันจะบีบ บีบพอเวลาฝนตกแล้ว รู้สึกว่า มันจะอยู่แบบ ลืมลืมหาอะไรคลุมด้วยนะคะเมื่อวานนี้ ก็เยอะเนาะเอาแค่พอใช้อ่ะสองสามลูกก็พอ แต่ก็ยังนึกเมนูไม่ออกนะคะเนี่ย อาจจะพริกมะนาวเนาะ พริกมะนาวหน้าบ้านสักคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศ ในยามบ่าย เป็น ผลิตผลทางการเกษตรเนาะทาง ก็ของเราเองแวะไปหาเพื่อนๆได้ยังไม่กี่หลังนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งไปแน่นะคะไปแน่ค่ะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวมาขออนุญาตทำคลิป ต้นมะนาวเองนะคะ ก็เหลือกินเหลือใช้เนาะ ก็แบ่งปันบ้างนะคะบางทีก็เยอะเยอะจนแบบว่า ก็แบ่งมีเยอะอยู่นะคะแต่ว่า คงต้อง มันต้องเลือกหน่อย เพราะว่าถ้าเก็บถ้ามันไม่นิ่มแล้วมันจะบีบ บีบยากมันต้องไปทิ้งไว้ สักวันสองวัน ก็เอาไม่ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็แม่วาพามา ชมมะนาวหน้าบ้านนะคะวันนี้ขอทำเป็นคลิปมะนาว สวยๆเลยนะคะกำลัง มะนาวได้ฝนค่ะทุกคน ว่าสรุปแล้วแก๊สหมดหรือยังไง คลิปนี้ก็เป็นคลิป มะนาวหน้าบ้านนะคะพามาอัปเดตมะนาวหน้าบ้านกันค่ะเยอะเนาะเอาแค่พอใช้อ่ะสองสามลูกก็พอ แต่ก็ยังนึกเมนูไม่ออกนะคะเนี่ย อาจจะเป็น พอเก็บไว้สักสองสามวันเนาะเขาก็จะนิ่มแล้วนะคะ แต่วันเราจะใช้ เราจะใช้วันนี้เลย ออก ให้ผลได้ ใช้ปรุงอาหารเนาะปรุงอาหารหรือจะเป็นทำเป็นน้ำดื่มก็ มะนาวต้นนี้เปลือกเขาจะหอมหอม หอมมากๆเลย ก็ดูที่นิ่มๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอ ขอไม่ว่า เก็บ ว่าสรุปแล้วแก๊สหมดหรือยังไง คลิปนี้ก็เป็นคลิป มะนาวหน้าบ้านนะคะพามาอัปเดตมะนาวหน้าบ้านกันค่ะมะนาวแป๊บนึงนะคะ ว่าจะไป ชมบรรยากาศริมคลองสักหน่อยพักผ่อนสายตานะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยนะคะรอหน่อยคน พามาชมมะนาวผลโตๆกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามา รับชมจนจนต้มยำนะ ต้มยำไก่โอ้ที่แน่ๆที่แน่คือ เตาแก๊สต้องไปลองดูทีเมื่อวานก็ฝนสาด สวัสดียามบ่าย พามา อัปเดต มะนาวหน้าบ้านกันนะคะทุกคน พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็แม่วาพามา ชมมะนาวหน้าบ้านนะคะวันนี้ขอทำเป็นคลิป ผลิตผลทางการเกษตรเนาะทาง ก็ของเราเองได้นะคะ ก็มีอยู่สองต้นนะคะแต่อีกต้นหนึ่งก็มีแต่ใบนะคะ ต้นนั้นไม่ไม่ค่อยให้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเป็น ผลิตผลทางการเกษตรเนาะทาง ก็ของเราเองเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ ก็เปิดไม่ติดนะคะ แต่วันนี้ว่าจะไปลองอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันเคยเป็น มะนาวแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะไป ชมบรรยากาศริมคลองสักหน่อยพักผ่อนสายตานะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยนะคะรอหน่อย เดินไปเดินมาก็หันมาเห็นดอกมะนาวเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปวนวนชมดอกมะนาวนะคะ ตอนนี้ สวัสดียามบ่าย พามา อัปเดต มะนาวหน้าบ้านกันนะคะทุกคน มะนาวต้นนี้เปลือกเขาจะหอมหอม หอมมากๆเลย ก็ดูที่นิ่มๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอ ขอไม่ว่า เก็บ มะนาวต้นนี้เปลือกเขาจะหอมหอม หอมมากๆเลย ก็ดูที่นิ่มๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอ ขอไม่ว่า เก็บคน พามาชมมะนาวผลโตๆกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามา รับชมจนจบ ก็เก็บไว้สักสองสามวันนะเขาก็จะนิ่มแล้วนะคะ แต่วันเราจะใช้ เราจะใช้วันนี้เลย มะนาวก่อนเนาะแล้วก็จะ มาเก็บมะนาวด้วยนะคะ มะนาว เพิ่งได้มาสองลูก มีดอกมะนาว สวยๆเลยนะคะกำลัง มะนาวได้ฝนค่ะทุกคนมีเยอะอยู่นะคะแต่ว่า คงต้อง มันต้องเลือกหน่อย เพราะว่าถ้าเก็บถ้ามันไม่นิ่มแล้วมันจะบีบ บีบพอเวลาฝนตกแล้ว รู้สึกว่า มันจะอยู่แบบ ลืมลืมหาอะไรคลุมด้วยนะคะเมื่อวานนี้ ก็เป็นต้มยำนะ ต้มยำไก่โอ้ที่แน่ๆที่แน่คือ เตาแก๊สต้องไปลองดูทีเมื่อวานก็ฝนสาด สวัสดียามบ่าย พามา อัปเดต มะนาวหน้าบ้านกันนะคะทุกคน สวัสดียามบ่าย พามา อัปเดต มะนาวหน้าบ้านกันนะคะทุกคน ก็เก็บไว้สักสองสามวันแล้วเขาก็จะนิ่มแล้วนะคะ แต่วันเราจะใช้ เราจะใช้วันนี้เลย มะนาวต้นนี้เปลือกเขาจะหอมหอม หอมมากๆเลย ก็ดูที่นิ่มๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอ ขอไม่ว่า เก็บมะนาวเนาะ คลิปมะนาวหน้าบ้านสักคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศ ในยามบ่าย เป็นต้มยำนะ ต้มยำไก่โอ้ที่แน่ๆที่แน่คือ เตาแก๊สต้องไปลองดูทีเมื่อวานก็ฝนสาด แวะไปหาเพื่อนๆได้ยังไม่กี่หลังนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งไปแน่นะคะไปแน่ค่ะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวมาขออนุญาตทำคลิป ต้นมะนาวไปตลาดบ้าง มะนาวต้นนี้ก็ ดกทั้งปี ให้ดอก ทุกคน พามาชมมะนาวผลโตๆกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบ ต้นนี้ผลผลิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะเห็นไหมคะ ก็น้องชายก็เก็บไป เก็บไปส่งไปตลาดบ้างเนาะเพราะว่ามันเป็น ก็เป็นเสียงของแม่ฮาวาเองนะคะฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลัง ก็มาฟังเสียงธรรมชาติด้วยนะคะเพื่อนๆเสียงจากน้องไก่นะคะน้องไก่ก็ขันทักทายเพื่อนๆ มะนาวก่อนเนาะแล้วก็จะ มาเก็บมะนาวด้วยนะคะ มะนาว เพิ่งได้มาสองลูก มีก็เป็นเสียงของแม่ฮาวาเองนะคะฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลัง